อุ้ยเห็นแล้วนะคะอยากได้เลยค่ะ แก้วใส่โซจูของชออึมชอรอมนะคะ ที่มีสาวเจนนี่blackpinkค่ะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เห็นแล้วค่ะต้องบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ น่าจับจองเป็นเจ้าของมากจริงๆเลยนะ เรียกว่าค่ะ กระดกแก้วนะคะกรึบทีไรเนี่ยก็จะได้เห็นหน้าสวยๆของสาวเจนนี่ค่ะ อยู่ในนั้นนะคะทุกครั้งไปค่ะ โดยนะคะออกแบบด้านใต้แก้วค่ะ เป็นรูปของสาวเจนนี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะก็หลังจากที่ชออึมชอรอมนะคะ ได้ปล่อยโฆษณาโซจูออกมาใหม่ค่ะ เป็นภาพใสๆของสาวเจนนี่นะคะ เธออยู่ในเดรสสีขาวค่ะ โหลชิงช้านะคะ ราวอยู่กับบนสวงสวรรค์เลยนะ ก็มีปุยเมฆข้างๆแบบนี้นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ซึ่งเธอเองค่ะมาพร้อมกับคอนเซปต์นะคะ Like the first time with Jennie ค่ะ หรือก็คือนะคะ ชอบจังเลยนะ ช่วงเวลาแรกค่ะ กับเจนนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งโฆษณาตัวนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ แถมมีการนะคะทำของชำร่วยออกมาด้วยนะคะ อืม เขาเรียกของชำร่วยหรือเปล่า ก็คือเป็นมันเป็นแก้วอะค่ะ ที่แบบว่าถ้าซื้อแล้วก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยอะค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะต้องซื้อกี่ขวดกี่โหลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถึงจะได้แก้วอันนี้นะคะ แต่เห็นเขาเอามาลงให้ดูนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสวยมากจริงๆค่ะ เห็นแล้วก็อยากเป็นเจ้าของนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าในเมืองไทยนั้นจะมีหรือเปล่านะคะ คือในเมืองไทยเนี่ยมีขายโซจูตัวนี้นะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้แก้วแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะเห็นแล้วน่ารักดีค่ะ แอดเลยเอามาฝากนะคะ แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ หลังจากที่สาวเจนนี่นะคะ ไปเป็น spokesperson ค่ะ ให้กับชออึมชอรอมนั่นเองค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า